สวัสดีครับ พบกับ WoodballbyDee นะครับ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่โควิดระบาดทั่วไทย กีฬาทุกชนิดก็ไม่มีการแข่งขันนะครับ นักกีฬาฟุตบอลก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องกักตัวอยู่บ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่หน้ากากเป็นประจำ ออกนอกบ้านกลับถึงบ้านล้างมือ รักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ท่านมีที่ว่างก็ไปซ้อมฟุตบอล วันนี้WoodballbyDee มีคลิปดีๆมาฝากท่านนะครับ เป็นการซ้อมยิงประตูของนักฟุตบอล ห้า คน แต่ละคนมีลีลาแตกต่างกันและมีประกันแชมป์ทั้งนั้นนะครับ ผมขออุบไว้ก่อน จะเป็นใครไปชมได้เลยครับ นักฟุตบอลคนแรกที่ให้เกียรติกับ WoodballbyDee วันนี้ก็คือ ท่านมานิตรัตนวิมลนะครับ มาดูสเต็ปการเล่นนะครับ เล็งเป้าหมายแล้วก็เข้าประจำที่ทำ pre-shot routine ครับ หลังจากนั้นก็เซตตัวจัดระเบียบร่างกาย มองเป้าหมาย ยิงถ้าเราสังเกตดูที่เท้าซ้ายจะเปิดเล็กน้อยนะครับ ลำตัวโน้มลง มือจะอยู่ประมาณหัวเข่าครับ ใช้ไหล่เป็นตัวหมุน ในการปล่อยบอลนะครับ หน้านิ่งมากเลยครับมาดูอีกมุมหนึ่งครับ ก็เริ่มต้นด้วย pre-shot routine เหมือนเดิม นี่ครับ แขนช่วงบนนะครับ แนบกับลำตัว ใช้ไหล่เป็นตัวหมุนนะครับ ถ้าท่านใดชอบสไตล์แบบนี้ ไปลองฝึกยิงได้เลยนะครับนักฟุตบอลคนต่อไปก็คือคนส่งเสริมอยู่ขันสวัสดิ์นะครับ ใครๆเรียกว่ากูแปะ นักฟุตบอลฝีมือดีจากสุโขทัย เขาฝึกยิงโดยการ วางตำแหน่งบอลในมุมต่างๆนะครับ และระยะก็ต่างกันด้วย ถ้าสังเกตดูการยิงของคุณส่งเสริมเนี่ย ระยะ บอลจะห่างกว่าคนแรกเล็กน้อยนะครับ แต่ที่เหมือนกันคือ แขนเหยียดตึงลงมา มือจะอยู่ประมาณเหนือเข่าเล็กน้อย และก็ ช่วงบนนะครับ แนบชิดกับลำตัวนะครับ ก็ยังใช้ไหล่เป็นตัวหมุนเหมือนเดิมครับ สมาธิดีมากเลยนะครับ เล็งเป้า หน้านิ่ง มั่นใจแล้วก็ขึ้นไม้ลงไม้ อย่าลืมว่าทุกลูกที่ปล่อยไปนะครับ ต้องมั่นใจว่าเข้าเท่านั้น ความนิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ สมาธิในการยิงฟุตบอล ชอบสไตล์นี้นำไปฝึกได้เลยครับ มาดูอีกสไตล์ครับ นักฟุตบอลหนุ่มน้อยหน้ามน คนพะเยา ผู้มีฟุตบอลในหัวใจ อภิชัยใจวงศ์ มาดูการจัดระเบียบร่างกายนะครับ เท้าจะห่างเล็กน้อย ครับ เดินเข้าไป แยกเท้าออก แขนซ้ายตึง ครับ ช่วงแขนข้างบนนะครับ เหมือนกันทุกคนเลยนะครับ จะพยายามแนบกับลำตัว เล็งบอล เป้าหมายแล้วก็ปล่อยไป ถ้าชอบสไตล์ยิงดุดันแบบนี้ เจ้าของไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ นำไปฝึกได้เลย เป็นไงครับ ดูลีลาการยิงแล้ว อื้อหือ ดุดัน เพลินมันสะใจแน่นอนครับ ไม่ต้องเสียเวลา มาดูลีลาคนต่อไปนะครับ บุญเยื่อสุขสาคร นักฟุตบอลวัยเก๋าจากสมุทรสาคร ลีลาของเขาก็คือยืนเกือบตรงนะครับ น่าจะมองลงตรงประมาณบอล backswing เนี่ย ไม่สูงนะครับ ประมาณเข่า ลีลายิงแบบนี้ ตีมันได้ใจไปลองฝึกได้เลยนะครับ คนที่สี่ที่ให้เกียรติกับWoodballbyDeeวันนี้เป็นนักวูดบอลหญิงนะครับ
การแข่งขันแล้วก็
รุ่นทั่วไปได้แชมป์มากมายหลายรายการนะครับ น้องจิมมี่ อธิยาดอกรัก จากกาญจนบุรี
วันนี้
มาดูท่ายืนจดและก็ การวางหัวไม้ของเขานะครับ จะมีลักษณะเฉพาะตัว ดูนะครับ เขาจะวางหัวไม้ไว้ด้านข้างลูกนะครับ ให้หัวไม้ชี้ไปทางเป้าหมาย โดยด้านหน้าไม้นั้น หัวไม้นั้นน่ะ จะอยู่ตรงกับขอบลูกพอดี
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อันดับแรกนี่ก็ จะให้มาดูน้องจิมมี่
เมื่อเริ่มเล่นก็เล็งเป้าหมายไปที่ลูกตุ้มนะครับ จัดระเบียบร่างกาย แขนช่วงบนแนบกับลำตัวครับ แล้วก็ ปล่อยบอลไป ทำ pre-shot routine ทุกครั้งเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เล็งเป้าหมาย ขึ้นไม้ ลงไม้ นอกจากจะเล่นเก่งยิงแม่นแล้วนะครับ การแต่งกายของน้องจิมมี่ก็เป็นที่ถูกใจของแฟนๆวูดบอลนะครับ นี่ก็คือเทคนิคและลีลาหนึ่งของการเล่นวูดบอล มาพบกับอีกลีลาหนึ่งครับ สิริพงษ์เอี่ยมพานิชกุล นักวูดบอลฝีมือดีจากเมืองอุดร มาดูการยืนของเขานะครับ เขาจะยืนให้ปลายเท้าสองข้างขนานกัน วางหัวไม้ ขนานกับปลายเท้าชี้ไปที่เป้าหมาย การเล็งของเขาก็จะ ลากเส้นตรงสมมุติจากลูกตุ้มมายังวูดบอลนะครับ การขึ้นไม้ลงไม้ก็ใช้หลักลูกตุ้มนาฬิกา ขึ้นลง สั้นๆนะครับ เจ็ดห้านาฬิกา มาดูกันเต็มๆอีกมุมหนึ่งนะครับ ลีลาการยิงของ นักฟุตบอลฝีมือดีจาก อุดรธานี ใครอยากได้เทคนิคดีๆที่มีรายละเอียดก็ติดต่อขอได้เลยนะครับ แล้วคอยพบกับคลิปดีๆจาก WoodballbyDee ในคลิปต่อไปนะครับ